โมเมนต์เจ๊เกลกับน้องเอลิเซีย ที่พี่ๆ FC หลายคนเฝ้ารอและก็อยากเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันแล้วก็เล่นด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้มาเป็นแค่ภาพนิ่งนะคะ และก็ยังเฝ้ารอภาพเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งแอดก็รอเหมือนกันแอดก็อยากเห็นแต่ก็อยากเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะทุกคน
แบบ ม้วนรอบ
ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยข้าวเหนียวไก่ทอดก็ต้องยกให้น้องเกลแล้วล่ะค่ะ สาวกินแซ่บก็ต้องยกให้น้องเกลนี่ล่ะค่ะโดยเฉพาะข้าวเหนียวไก่ทอดของโปรดน้องเกลนะคะ กินมาตั้งแต่สมัย baby แล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอเติมพลังหน่อยนะ เพราะว่าน้องเกลของเราออกกำลังกายหนักนะคะ หนักจริงๆทุกประเภทด้วย และวันนี้นะคะ น้องเกลอยากจะมาบอกว่า The Cubic ยิมของป๊าป๊าน็อตได้เปิดใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่ M Sphere ค่ะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปเล่นยิมคิวบิกของป๊าป๊าน็อตที่ M Sphere ได้เลยนะคะเผื่อมีโอกาสได้เจอน้องเกลนะ สำหรับคลิปนี้เรามารวบตึงความน่ารักของเซเลบสาวแห่งชิดลมกันนะคะ ดูแค่สีรองเท้าของป้าเจี๊ยบนี่ก็กินขาดแล้วล่ะค่ะ วันนี้ทั้งแม่ชมและน้องเกลนะคะ ก็ต้องยอมแพ้สีรองเท้ากับสีถุงเท้าของป้าเจี๊ยบนะคะ สู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ
แม่ไม่ปิวแม่แข็งแรง ทำไมแม่แข็งแรงเข้ามาอีกลูกมาอีก Chicken banana Chicken banana Chicken banana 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 อ้าว Chicken banana Chicken banana Chicken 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 banana แล้วหัวใจเซเว โอ้ยต้องแบบนี้หนึ่งสองสามกุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว แชมป์ทำไงให้น้องเกลแต่ถึง แชมป์ทำไงให้น้องเกลแต่ถึง Chicken banana chicken banana chicken banana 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 อ้าว chicken banana chicken banana chicken banana จนหัวใจเซเว ต้องทำนิดนึงสองสามกุหลาบและเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเว